oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มีคน ดี เอ็ม มา มีมีมีทั้งแบบแฟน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 คลับ หรือว่าคนที่ติดตามหรือเพื่อนๆในวงการก็จะติดต่อมาไม่ว่าจะผ่าน ดี เอ็ม หรือว่าจะเทคมาส่วนตัวว่าเออมีคนแอบอ้างนะ แต่ว่าเรื่องนี้คือถ้าพูดตรงๆ คือจะชินมานาน แต่ว่าในครั้งนี้รู้สึกว่ามันชัดเกิน จะชินในการที่แบบเวลาเปิด Instagram หรือว่าเปิด Facebook หรือว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆ ก็จะมีแบบเหมือนคนปลอคนอื่นที่ปลอมตัวปลอมเป็นตัวเรามาเปิดต่อ ซึ่งก็ต้องก็ต้องไล่ต้องต้องไล่ในการแบบคอย report คอยบอกทาง โซเชียลว่าแบบอันนี้ไม่ใช่เรานะ ขอบล็อกหน่อย ก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆ แต่ในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเพราะว่าเรามีประเด็นเรื่อง call center มาในในพักหนึ่งแล้วในในหลายเดือนที่ผ่านมา และตอนนี้แล้วมันมาทุกรูปแบบ เพราะว่าพอเราเริ่มที่จะจับจับแนวว่าเออมาแนวแบบนี้โอเคเขาก็มาอีกแนวหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นที่น้องเขาลงแล้วก็แชร์ แล้วก็มีคนเป็นห่วงคือ ตอนนี้เขาก็เริ่มมาอีกแนวหนึ่งก็คือเอาคนที่รู้จักหรือว่าเอาอาจจะเป็นคนที่น่าคุ้นในวงการ หรือว่าอาจจะแค่คนที่น่าคุ้นเอามาประกอบในการติดต่อคน ซึ่งอันนี้ก็น่าเป็นห่วง เพราะว่าหลาย ๆ ทีก็รู้สึกว่าถ้าคนไม่รู้เขาคิดว่าเป็นเรา ขอเงินหรือว่าขอความช่วยเหลือ คือคนอาจจะเชื่อง่าย ก็โดนหลอก ซึ่งอันนี้คิดว่า ในใจหนึ่งคือดีใจที่ทุกคนเอาออกมาพูด แต่ก็แต่เชื่อว่าในยุคสมัยนี้ทุกคนก็ มีความระมัดระวังขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่ในยุคโซเชียลมันจะรู้ว่า ในยุคที่เราอยู่อยู่กันมันมาในทุกรูปแบบ
อืมแล้วอย่างในในในกรณีนี้หรือที่ผ่านมาพี่อัดเคยโดนแบบผลกระทบที่มันสร้างความเสียหายมาบ้างไหม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้โดนผลกระทบที่ร้ายแรง แต่ว่าจะโดนผลกระทบที่เพราะส่วนใหญ่คนจะถามก่อนว่าติดต่อเขามาติดต่อเขาจริงหรือเปล่า ว่าแบบเออมีปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาปลอมเขาติดต่อตรงเขาสร้างสร้างโซเชียลใหม่ account ใหม่ก็อาจจะขอเงินหรือว่าบอกว่าเราเดือดร้อน แต่คนที่สนิทจริงอ่ะเขาก็จะรู้ว่ามันแปลก เพราะว่าถ้ามันถ้าเดือดร้อนจริง หรือว่ามีอะไรที่ผิดปกติ เราจะไม่ได้ติดต่อผ่าน ดี เอ็ม อยู่แล้ว เราคือตัวพี่เองก็จะไม่ได้เป็นคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเป็นห่วงคนที่อาจจะไม่ได้สนิทกับเรา หรือว่าอาจจะ ไม่รู้แล้วก็โดนคนแบบทาบให้ช่วยเหลือ อันนี้น่าเป็นห่วง
แต่เคสนี้ค่อนข้างที่จะอุกอาจมากเลยนะพี่เพราะพี่อาร์ตเป็นคนมีชื่อเสียงแต่เขาใช้ชื่อเป็นแบบว่านายนายนายสมศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คือเคยเจอที่เมืองนอกด้วย เคยเคยเจอจนแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าก็ดีใจที่เอาเรื่องนี้มาเล่าใหม่กับเหตุการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันต้องคอยเตือนคนตลอดเวลา เคยเจอตอนตอนตอนอยู่เมืองนอกมีเพื่อนบอกมาว่า เอ้ยเล่นเล่นแอปนี้หรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยมีเพื่อนฉันเขาบอกว่าเธอเล่นแอปนี้แล้วก็ติดต่อเขาแล้วมันเป็นแอปแบบเหมือนกับหาคู่อ่ะ
อ่ะแอปค่ะ
แล้วบอกว่าเออแอปนี้ไม่ได้มีนะแต่ว่าถ้ามีก็จะบอกแล้วก็เขาบอกว่าแต่ว่าเพื่อนเขารู้ว่ามันไม่ใช่ไงเพราะว่าเขาไปตั้งชื่อใหม่คือเป็นเป็นโปรไฟล์ตัวเองหมดเลยนะคือเป็นรูปภาพอ่าไลฟ์ไลฟ์สไตล์หมดเลยแต่ว่าเป็นชื่อคนอื่นไปเลยอ่ะอืม
เหมือนเหมือนพี่อัดก็โดนแบบว่าจนชาชินแล้วเหมือนกันเนาะ
ชินแต่ว่าสิ่งที่จะทำก็คือต้องต้องไล่ต้องไล่ปิดคือ อย่างอย่างพี่พี่โดนอ่ะคือโดนเบาแต่ว่าก็รู้ว่าน้องๆคนอื่นอ่ะโดนหนักกว่านี้เยอะเลย
แจ้งความไหมพี่เคยแจ้งความ
คือยังไม่เคยยังไม่เคยแจ้งเพราะว่ารู้สึกกรณีนี้มันเหมือนกับคนเขาทุกคนก็ออกมาแชร์กันมาพูดกันแต่ว่าถ้ามันอยู่ในจุดที่มันน่าเป็นห่วงก็แจ้ง
อยากฝากบอกอะไรคนที่ทำอะไรแบบนี้ไหมพี่ที่ว่าหยุดเถอะอย่าทำ
อ๋อคือ ไม่รู้จะทำทำไมกันนะครับก็หยุดเถอะนะครับแล้วก็ดีใจที่สังคมอ่าในยุคสมัยนี้คือก็เริ่มเริ่มที่จะรู้และระมัดระวังมากขึ้นก็คอยเตือนตัวเองและคอย คอยคิดดีๆนะครับเวลามีคนมาแปลกๆครับแต่ว่าไม่ค่อยเป็นห่วงมากเพราะว่าคิดว่าในยุคสมัยนี้โซเชียลก็แบบช่วยกันเยอะสิ่งที่จะเป็นห่วงคือเด็กๆกับผู้สูงอายุ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะถ้าเรามี ลูกหลานที่บ้านหรือว่ามีผู้สูงอายุที่บ้านหรือว่าอยู่รอบข้างเราเราอาจจะต้องช่วยเขาหน่อยครับคอยเตือนเขา ประมาณอ่าประมาณนี้แหละครับ